วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องการตรวจสอบตัวเองก่อนที่จะส่งบทที่ หนึ่งถึงสาม แล้วก็แบบสอบถามค่ะ อยากให้นักศึกษาตรวจสอบตัวเองให้เรียบร้อยก่อน ว่าเรามีอะไรขาดตกบกพร่องบ้าง แล้วก็เลยมาแชร์ให้รู้ว่าอาจารย์นี้จะตรวจดูอะไร ของ IS หรือวพ ของนักศึกษาบ้างในการส่งบทที่ หนึ่งถึงสาม และแบบสอบถาม ก่อนอื่นบอกพวกเราก่อนค่ะว่าโดย practice ของตัวเองคือเวลาจะนัดกับนักศึกษานะก็จะบอกเลยค่ะว่าเราจะเจอครั้งแรกเพื่อตรวจหัวข้อ แล้วก็ใบเสนอหัวข้อนะคะ ข้อเสนอหัวข้อทั้งหมดว่าทำได้ถูกไหม ซึ่งอันนี้เคยมีวิดีโอให้ชุดหนึ่งละวิธีการเขียนข้อเสนอการวิจัยนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาเจอกันครั้งที่สองนะคะ มาส่งงานในครั้งที่สองคือพอหัวข้อนะผ่านกันเรียบร้อยเสร็จ สิ่งที่นักศึกษาจะทำก็คือเขียนบทที่หนึ่ง สอง สาม ก็คือความบทที่หนึ่งก็คือบทนำบทที่สองคือทบทวนวรรณกรรมนะคะ บทที่สามคือวิธีการดำเนินการวิจัยนะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องมือก็คือแบบสอบถามนั่นเลย เพื่อที่ให้อาจารย์นี้ตรวจก่อน ตรวจเสร็จนะคะ ก็จะตรวจดูความสอดคล้องของเนื้อหาในบทที่หนึ่งถึงสาม แล้วก็ดูเครื่องมือว่าพอใช้ได้หรือยัง แล้วก็หลังจากนั้นนักศึกษาไปทำการตรวจความตรงด้านเนื้อหานะคะ ซึ่งได้ทำวิดีโอไว้แล้วเหมือนกันนะคะ วิธีการหา ไอ โอ ซี นะ เดี๋ยวทิ้งการ์ดไปด้วยให้คลิกนะคะว่าหา ไอ โอ ซี ทำยังไง ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเป็นเลขคี่ ผู้เชี่ยวชาญหาจากไหนได้บ้าง ใช้เครื่องมืออะไร และก็ไปทำสิ่งที่เรียกว่า Pilot หรือ Try Out ก็คือการเก็บกลุ่มตัวอย่าง ถ้าเป็นเชิงปริมาณก็สักประมาณ สามสิบ คนเพื่อให้เข้า spss ได้ อันนี้ก็มีวิดีโอแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เลยนะ ดังนั้น โอ้โห มีวิดีโอหลายเรื่องมาก ดังนั้นวันนี้เพื่อตอบสนองกับการที่นักศึกษาต้องส่งนะในครั้งที่สอง ก็เลยทำวิดีโอชุดนี้มาให้ดูว่าอาจารย์นี้ดูอะไรบ้าง เราจะได้รู้จะได้เตรียมตัวก่อน ให้มันขาดตกบกพร่องน้อยที่สุด อย่าลืมนะผู้เอ่อนักศึกษาหนึ่งคนมีอาจารย์ที่ปรึกษาคนเดียว แต่อาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งคนนะ อย่างอาจารย์นี้มีตอนนี้มี IS ดูแลอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะ ช่วยแบ่งเบาให้ทุกอย่างมันรวดเร็ว ก็ตรวจสอบตัวเองดูก่อน ว่าเรายังมีอะไรที่ยังทำแล้วไม่เข้าแก๊ปบ้างนะ จะได้ผ่านๆไปนะ จะได้เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เร็วขึ้น ดังนั้นวิดีโอชุดนี้จะมีคำตอบให้นักศึกษาได้ตรวจดูดูกันได้หลายๆรอบเลย แล้วก็ถ้าชอบช่องนี้ซึ่งเป็นช่องที่มีทั้งเรื่องการตลาด แล้วก็เรื่องการวิจัย ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่ง กดไลค์วิดีโอชุดนี้นะคะ สอง กดติดตาม สาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดถ้าเกิดว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็ทำให้ช่องนี้ถูกมองเห็นมากขึ้นด้วย อ่ะ มาเริ่มเข้าเรื่องเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบตัวอย่างหนึ่งมา นะคะเป็นตัวอย่างของลูกศิษย์ นะที่กำลังทำอยู่นะคะไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีหรือตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ not good not bad ค่ะเป็นตัวอย่างที่คิดว่าจะตรวจเลยก็เลยเอาขึ้นมาให้ดูเลย นะคะแบบแบบ candid เลยนะ candid จริงๆนะคะนี่นะคะนี่นะคะตัวอย่างนะอันนี้คือบทที่หนึ่งถึงสามเป็นแบบสอบถามที่เขาส่งมานะนี่ลูกศิษย์นะคะ จริง ลูกศิษย์ส่วนใหญ่พอชื่อหัวข้อเรื่องก็จะทำถูกแล้วค่ะเพราะเราคุยกันมาตั้งแต่ตอนที่ครั้งที่หนึ่งที่เจอกันแล้วนะคะดังนั้นถ้าเห็นตรงนี้ปุ๊บนะคะเราจะรู้เลยนะว่าตรงนี้นะคะตัวแปรต้นนะ คำว่าส่งผลก็คือ multiple regression นะคะพฤติกรรมการซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยอันนี้ก็คือตัวแปรตัวแปรตามนะคะ นะสินค้าเกษตรปลอดภัยของผู้บริโภคในจังหวัดพัทลุงอันนี้ก็คือบริบทที่ศึกษา นะคะอันนี้เราก็จะรู้กันเลยนะคะดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ใน expect ก็คือว่าพอจากพอจากเรื่องของหัวข้อเรื่องนะคะดังนั้นอาจารย์ใน expect ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปตรวจสอบนะสิ่งแรกที่ตรวจสอบเลยคือไปตรวจสอบชื่อเรื่อง กับบทที่หนึ่งก็คือแนวคิดนะกรอบแนวคิดต่างๆแล้วก็วัตถุประสงค์นะซึ่งจริงๆสอนนักศึกษาหมดแล้วนะคะว่าตัวแปรเนี่ย เอ่อถ้ามีอยู่สองตัวแปรแบบนี้แตกได้อย่างน้อยสามวัตถุประสงค์แล้วถ้ามีปัจจัยส่วนบุคคลด้วยได้อีกสองวัตถุประสงค์เป็นห้าวัตถุประสงค์ นะคะดังนั้นคาดว่านะนักศึกษาคนนี้จะไม่พลาดนะคะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์เนคาดหวังนะคะก็คือว่าพอ พอมันเป็นแบบ multiple regression นะคะแบบนี้ ก็จะคาดหวังว่าตัวแปรต้นกับตัวแปรตามเดียวนักศึกษาต้องวัดในแบบสอบถามให้เป็นสเกลได้ทั้งคู่นะคะไม่งั้นเดี๋ยวทำ multiple regression ไม่ได้โอเคค่ะตามมาดูกัน นะอ่ะเอียดรัตนานะอ่ะโอเคค่ะอันอื่นก็ข้ามไปก่อนนะเนื้อหาจะไม่ดูละเอียดมากค่ะเพราะเดี๋ยวรอดูตอนส่งมาครั้งที่สามก็คือห้าบทเลย นะคะเราก็จะตรวจเนื้อหาทีเดียวเลยแต่สิ่งหนึ่งที่แน่ๆก็จะดูอยู่ค่ะว่าอย่างความเป็นมาอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเขียนเป็นลักษณะของฟันเนล นะคะก็คือจากกว้างมาแคบนะคนนี้ก็จะเขียนในประเทศไทยนะคะ มีการใช้สารเคมีนะแต่กว้างก็อย่าไปกว้างมากบางคนเริ่มจากโลกใบนี้ก่อนเลยนะพืชผักเป็นปัจจัยปัจจัยสี่ที่คนต้องบริโภคอะไรเงี้ยมีสารอาหารด้วยมันที่กว้างไป นะคะอันนี้ก็จะพูดถึงแค่ประเทศไทยนะคะเทรนรักสุขภาพนะ นะแล้วก็เกษตร เอ็น ซี ที่ขาดอย่างเดียวคือไม่ได้พูดถึงเรื่องจังหวัดพัทลุง นะคะขาดจังหวัดพัทลุง นะคะต้องเขียนเกริ่นในความเป็นมานิดนึงแล้วสุดท้ายมันจะลงด้วยวรรคสุดท้ายว่าจากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นจากความจำเป็นดังกล่าวข้างต้นจากปัญหาที่เกิดขึ้นข้างต้นผู้วิจัยจึงต้องการศึกษาเรื่องดังกล่าวอันนี้เขียนผิดผู้วิจัยนะ จึงมีความต้องการศึกษาเรื่องดังกล่าวแล้วก็ใส่ชื่อเรื่องไปเลยค่ะ ปัจจัยไม่ปัจจัยใดบ้างแล้วนะปัจจัยส่วนผสมการตลาด นะคะแสดงว่าเวลาเกริ่นเขาเกริ่นได้ไม่ถึงส่วนผสมการตลาดนะ แต่เขาก็พูดถึงเรื่องตลาดไปด้วยนะ นะคะ โอเค ให้พูดถึงเรื่องการตลาด เกษตร ในจังหวัดพัทลุงด้วยจะได้เกิดมาถึงตรงนี้ได้ไงคะ โอเคไหมคะ ก็ดูค่ะตามที่ตามที่เราติวกันไว้เลยนะคะก็คือว่าต้องมีห้า ห้าข้อนะคะโดยที่ถ้าเราจำกันได้ชื่อเรื่องคือปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อนะคะดังนั้นเอ่อมันจะมีเรื่องเอ่อ นะปัจจัยส่วนผสมการตลาดนะคะเดี๋ยวใครเห็นหน้าจอไหมคะกำลังเขียนอยู่ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อนะคะเขามีห้าข้อแสดงว่าเขาต้องมีปัจจัยส่วนบุคคลปัจจัยประชากรศาสตร์เออเขาใช้คำว่าปัจจัยประชากรศาสตร์ด้วย นะคะแล้วก็มาส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อด้วย ดังนั้นนะคะเวลาเขียนวัตถุประสงค์นะก็บอกนักศึกษาหลายครั้งเลยค่ะในเรื่องนี้ นะคะว่าให้เขียนยังไงนะคะหนึ่งนะคะศึกษาปัจจัยประชากรศาสตร์นะคะอันนี้เป็นข้อหนึ่ง นะคะคือต้องศึกษาปัจจัยประชากรศาสตร์ก่อน นะ นะคะก็คืออันนี้นะคะสองศึกษาปัจจัยส่วนผสมการตลาดนะคะก็คืออันนี้ สามศึกษาพฤติกรรมการซื้อก็คืออันนี้นะคะดังนั้นอันนี้ถูกละนะคะ หลังจากนั้นศึกษาตัวที่เชื่อมกันนะคะคืออันนี้กับอันนี้นะคะ นะเห็นไหมคะขยายให้ดูหน่อย นะคะศึกษาอันที่เชื่อมกัน นะคะ คืออันนี้กับอันนี้สี่กับห้านะคะดังนั้นเวลาเชื่อมกันปัจจัยประชากรศาสตร์กับพฤติกรรมการซื้อเนื่องจากว่าปัจจัยประชากรศาสตร์เนี่ยค่ะมันเป็นตัวแปรแบบกลุ่มนะคะดังนั้นเวลาเชื่อมกันมันจะเชื่อมกันด้วยอโนวาก็คือเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของตัวแปรตามที่จำแนกด้วยปัจจัยประชากรศาสตร์นะคะนักศึกษาเขียนได้ถูกแล้วนะคะซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นถึงการใช้อโนวา นะคะ นะหรือว่า t-test ก็ได้ถ้ามีแค่สองกลุ่ม ถ้าอันนี้นะคะก็ตามชื่อเรื่องเลยค่ะปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยนะคะ ถูกดังนั้นถูกเลยค่ะเพราะเราติวกันไปแล้วตอนที่คุยกันเรื่องการเสนอหัวข้อนะคะดังนั้นนักศึกษาลอกมาเฉยๆนะ อ่ะมาดูกรอบแนวคิดก็ตรงไหมตรงถูกไหมปัจจัยประชากรศาสตร์ก็ปัจจัยประชากรศาสตร์ส่วนผสมการตลาดพฤติกรรมการซื้อนะคะบางคนเนี่ยชอบไปเปลี่ยนชื่อเรื่องพระเอกนางเอกกันตอนท้ายนะอาจารย์นี่บอกเสมอค่ะเวลาตั้งหัวข้อไปแล้วว่าจะเจอพระเอกคนนี้ในเนื้อในก็ต้องได้เจอพระเอกชื่อนี้จริงๆอย่าไปเปลี่ยนชื่อไม่ใช่ข้างข้างหน้าเป็นปัจจัยส่วนผสมการตลาดข้างในเป็นส่วนผสมการตลาดอะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนชื่อแปลงโฉมเข้าไปซะอย่างนั้นข้างหน้าเป็นพฤติกรรมการซื้อข้างในเป็นการตัดสินใจซื้ออะไรแบบเนี้ยนะคะไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นนะคะดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์นิตรวจนะคะ กรอบแนวคิดชื่อเรื่องแล้วก็วัตถุประสงค์มันตรงกันนะคะซึ่งคนนี้ผ่านนะซึ่งถ้าติวจำกันได้จากครั้งแรกมาดีๆก็อันนี้ไม่น่ามีปัญหาทีนี้ก็ดูอื่นค่ะดูอย่างอื่นอย่างเช่นขอบเขตเนื้อหานะคะก็มีการพูดถึงเรื่องของตัวแปรต่างๆที่ใช้นะคะนิยามศัพท์นิยามศัพท์ทั่วไปก็จะนิยามตัวแปรให้ครบนะคะก็คือส่วนผสมการตลาดนะคะในที่นี้ขาดอะไรคะคนนี้ไม่ได้ไม่ได้นิยามพฤติกรรมการซื้อ นะคะอันนี้ขาด นะคะขาดไปนะส่วนผสมการตลาดมีแล้วสินค้าเกษตรปลอดภัยนะมีแล้วนะคะผู้บริโภคจำได้เฉยๆมันดูเป็นคำ generic ที่ทุกคนรู้ นะคะ นะแต่สินค้าเกษตรปลอดภัยอาจจะนิยามนิดนึงนะคะประโยชน์ที่ได้รับนะคะเพื่อให้ทราบจริงๆไม่เอา นะคะขอประโยชน์จริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวประโยชน์นี้ก็จะเอาไว้เขียนในบทที่ห้าต่อไป ข้อเสนอแนะไงคะในบทที่ห้าข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ นะอย่างเช่นอันนี้เป็นวางแผนกลยุทธ์อย่างเงี้ยใช้ได้ นะ เพื่อให้ทราบนี่ไม่เอา นะคะ นี่นะคะนี่คือบทที่หนึ่งจบไปแล้วคอมเมนต์จบไปแล้ว มาถึงบทที่สองวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องหรือทบทวนวรรณกรรมนะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าชื่อเรื่องนะคะชื่อเรื่องเป็นปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อ นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันบริบท นะบริบทของเรื่องนี้นะคือ นะสินค้าเกษตรปลอดภัยของผู้บริโภคจังหวัดพัทลุงสิ่งที่ต้องรีวิวคือหนึ่งส่วนผสมการตลาดอันนี้ต้องมามาแล้ว นะอันนี้ถูก พฤติกรรมการซื้ออันนี้ก็ต้องมานะอันนี้ก็มาแต่มาเป็นพฤติกรรมผู้บริโภค นะคะขอเป็นพฤติกรรมการซื้อ นะ อันนี้ก็มา อีกอันนึงที่ต้องมาคืออยากให้เอาอันนี้เลยค่ะ สินค้าเกษตรปลอดภัย ในจังหวัดพัทลุง นะมันคือบริบทที่ศึกษาเนี่ยเอามาอยู่ในอันนี้เลย นะคะ ในจังหวัดพัทลุง อ่าอันนี้ต้องมานะคะครบ แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะดังนั้นทบทวนวรรณกรรม ต้องมาให้ครบนะคะนี่คือการดูบทที่สองที่เรียกว่าทบทวนวรรณกรรม นะคะแล้วอันนี้ก็จะดูคร่าวๆนะคะสิ่งหนึ่งจะดูคือเออก็ เนี่ยเห็นไหมเห็นอันนี้ไหมคะเขียนผิดส่วนประสม ส่วนผสมเห็นไหมคะ เปลี่ยนชื่อพระเอกนางเอกอีกแล้วนะคะ เราก็จะดูคือการการรีวิวต่างๆนะคะ มันต้องเป็นรูปแบบ เอ พี เอ ด้วยนะคะ อันเนี้ยนะคะ ต้องเป็น เอ พี เอ นะ ก็คือเป็นนามปีนะคะ นามปีนะคะ อันนี้ต้องมาให้ครบนามแล้วก็ปีนะคะ แต่เป็นวงเล็บถ้าเกิดว่าเป็นเป็นการอ้างอิงแบบแบบแบบพูดไปแล้วค่อยอ้างนะคะ หรือเป็นนามแล้วก็วงเล็บปี อันนี้เป็นแบบเอาเอาชื่อมานำนะคะ ว่าคนนี้คนนี้กล่าวว่านะคะ นี่คือ เอ พี เอ นะ ดังนั้น เอ พี เอ นะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอนาคตจะทำวิดีโอเรื่อง เอ พี เอ อย่างละเอียดไปให้นะคะ แล้วก็จะดูนักศึกษาอ้างอิงตาม เอ พี เอ ไหมนะคะนี่ก็ดูเหมือนอ้างอิงตาม เอ พี เอ นะคะ ถ้าเกิดมีมากกว่า สาม คนเนี้ยก็จะกลายเป็นนามแล้วก็และคณะ นามซึ่งถ้าเป็นผู้วิจัยไทยก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ นามถ้าเป็นผู้วิจัยต่างประเทศคือแค่ family name นะคะเราก็ดูว่าครบไหม จริงๆ เอ พี เอ ถ้าไม่รอวิดีโออาจารย์เนก็ดูรีวิวในในเน็ตก็จะมีบอกวิธีเขียนอยู่นะคะ เนี่ยก็จะมีที่เพี้ยนๆเนี่ยนะคะ คอตเลอร์ไม่ได้แปล place ว่าสถานที่ มันคือปัจจัยการจัดจำหน่ายอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่อาจารย์เนดูนะคะ แล้วบางทีคำผิดค่ะนักศึกษาตรวจคำผิดตัวเองด้วยนะคะ นักศึกษาบางคนนี่ผิดตั้งแต่ชื่ออาจารย์เลย อโนไทยก็ออ่างสระโอนอหนู ไม่ใช่นอเนนนะผิดมาเลยนะ ก็ทำให้อาจารย์คาดเดาได้ว่าข้างในมันคงน่าจะผิดขนาดชื่ออาจารย์เธอยังไม่ใส่ใจเลยนะคะ ดังนั้นนักศึกษาตรวจให้เรียบร้อยนะคะ ว่าตัวเองพิมพ์ผิดเขียนผิดไหม แล้วที่สำคัญคือต้องระวังการคัดลอก อย่าไปก๊อปปี้แปะมา เดี๋ยวจะลืม แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายต้องตรวจ turn it in หรือตรวจอักขราวิสุทธิ์ ก็จะพบว่าเฮ้ยมันมีเปอร์เซ็นต์การคัดลอกสูง ก็ต้องไปนั่งเขียนใหม่ก็อย่างนี้แหละค่ะนะ เพราะว่าไม่ได้ตรวจเปอร์เซ็นต์การคัดลอกมาเลยนะคะนะคะ ดังนั้น ดังนั้นอย่า copy แปะให้มาเขียนใหม่นะคะ เนี่ยพวกนี้บางทีต้องระวังโดยเฉพาะบทที่สองทบทวนวรรณกรรมเนี่ย มีโอกาสมากๆเลยค่ะที่นักศึกษาจะแบบเผลอไป copy แปะมาเพื่อจะได้รีบๆส่งให้ทันเพื่อนๆนะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะไปแก้เอง ฉันจะไปแก้เอง ฉันก็ลืมนะซวยเลยนะคะ ดังนั้นต้องพยายามค่ะนะ ฝึกตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือการการที่พยายามเขียนด้วยตัวเองก่อนเลยนะคะโอเค ดังนั้นนี่คือนี่คือสิ่งที่ดูในในทบทวนวรรณกรรมนะคะ ให้จำที่อาจารย์นี้บอกนะคะ เอาหัวข้อมาให้ครบตามชื่อเรื่องนะ ก็คือประกอบด้วยตัวแปรต้น ตัวแปรตาม บริบทที่ศึกษา แล้วก็การวิจัยที่เกี่ยวข้อง ท่องไว้เลยค่ะนะคะเนี่ยพอพอรีวิวเยอะไปก็จะเยอะอะไปรีวิวเรื่องเกษตรปลอดภัยเห็นไหมคะก็เยอะไปหมดเลยจีเอาแค่เกษตรปลอดภัยที่ขายในจังหวัดพัทลุงพอแล้วนะมันเยอะแล้วบางทีมันไม่ได้ใช้นะคะ โอเคไหมพอไปถึงบทที่สามนะคะเดี๋ยวก่อนไปบทที่สามบอกตรงนี้ก่อนนะคะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญคืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะขอแค่ห้าปีย้อนหลังนะคะเนี่ย นะคนนิดมาสองห้าหกสามก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งนะให้สรุปอย่าไปเอาตัวเลขกระจุกกระจิกมาเออให้สรุปนะคะอย่าไปเอาตัวเลขจุกจิกปุกปิกมาเห็นไหมคะจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยนะคะมีค่า R มีค่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะเอามาก็ได้ระดับหนึ่งอ่ะถือว่าคนนี้ก็ยังเอามาไม่เยอะบางคนที่หูรายงานตั้งแต่ค่า mean ค่า เอส ดี นะคะโอ้เยอะไปนะคะดีดีดีที่สุดคือสรุปมาเลยนะคะพบว่าทุกปัจจัยนะมีความสัมพันธ์พบว่าทุกปัจจัยมีอิทธิพลอะไรเงี้ยก็สรุปมาค่ะ นะคะจะช่วยได้นะคะให้เราเอาไปใช้ต่อได้ นะแล้วก็อย่าลืมกดห้าปีเท่านั้นอย่าหลังจากนี้ นะบางคนมาอู้ตายสองห้าสองเออปีนี้สองห้าหกห้าไปเอางานวิจัยสองห้าห้าหกอะไรมาโอ้เก่ามากค่ะโดยเฉพาะทางธุรกิจนี่มันเปลี่ยนเร็ว นะคะพอมาถึงบทที่สามนะคะวิธีการดำเนินการวิจัยหรือวิธีการดำเนินการศึกษา เนี่ยค่ะเห็นไหมคะพิมพ์ผิดกันเนี่ยศึกษาค้าคว้าอิสระอะไรเนี่ยค้นคว้านะคะเนี่ยพวกนี้ตัวสอบนี่ต้องดูก่อนนะคะก่อนจะมานะบทที่สามก็ต้องมีวิธีการคำนวณกลุ่มตัวอย่างคำนวณมาให้เรียบร้อยนะคะว่าได้กี่ตัวอย่างแล้วเราเลือกเท่าไหร่ แล้วก็วิธีการสุ่มนะสุ่มแบบไหน นะคะนะพยายามทำเป็นสุ่มให้มากที่สุดนะคะเพราะเป็นการวิจัยเชิงปริมาณเราต้องสุ่มต้องแรนดอมไมซ์มากที่สุดวิธีการสุ่มก็มีสุ่มแบบง่ายนะคะสุ่มแบบเอ่อเป็นระบบนะสุ่มแบบหลายขั้นตอน นะคะมันมีอยู่แค่นี้นะคะบางทีก็สุ่มอะไรก็ไม่รู้สุ่มแบบเออสุ่มแบบคลัสเตอร์ก็ได้อะสุ่มแบบคลัสเตอร์อย่างเงี้ย นะคะพยายามหลีกเลี่ยงการเลือกตัวอย่างนะคะแบบเจาะจงอันนี้นะคะจะค่อนข้างไม่ค่อยเหมาะเป็นไปได้พยายามสุ่มให้ดีที่สุดนะคะถ้าแบบนี้เลือกสุ่มหลายขั้นตอนนะมีสองขั้นตอนนะคะ ถ้าเป็นไปได้แบบนี้พยายามสุ่ม นะคะสุ่มได้ไหมนะคะอาจารย์นี้ก็จะถามไป นะ แล้วก็มีการทบทวนเครื่องมือนะว่าเครื่องมือเราใช้แบ่งออกเป็นแบ่งออกเป็นกี่กี่ส่วนนะคะซึ่งในนี้ก็จะแบ่งเป็นข้อมูลทั่วไป นะข้อมูลทั่วไปปัจจัยส่วนผสมการตลาดเนาะเออครบตัวแปรต้นมานะพฤติกรรมการซื้อตัวแปรตามมาอันนี้โอเคเลยนะก็ครบแล้ว นะคะสิ่งที่จะได้ดูมันต้องเป็นสเกลทั้งคู่ นะคะดังนั้นแนวโน้มเนี่ยอันนี้เป็นสเกลแน่นอนอันนี้ไม่แน่ละเริ่มตัวแปรตามไม่เป็นสเกลละ นะคะก็จะคอมเมนต์ไปว่าต้องเป็นสเกล นะคะไม่งั้นทำ เอ็ม อาร์ ไม่ได้ทำ multiple regression ไม่ได้นะคะ โอเค แล้วก็ทดสอบเครื่องมือแล้วก็เขียนเขียนเขียนไปนี่แหละ นะก็อย่าลืมเช่นกันนะคะ ระวังการ copy แปะนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่คนชอบ copy แปะเยอะนะคะ แล้วอย่างที่บอกพอการวิเคราะห์มันก็จะชัดเจนค่ะ วิเคราะห์เชิงพรรณนาก็คือค่าความถี่ร้อยละ ค่าเฉลี่ย ค่า ส่วนเบี่ยงเบน standard deviation นี่ก็ต้องมี อันนี้เป็นมาตรฐานปกตินะคะ เวลาที่เราเก็บข้อมูลทั่วไปหรือเก็บปัจจัยประชากรศาสตร์ อนุมานนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยส่วนบุคคลหรือปัจจัยประชากรศาสตร์ ต้องมีค่า T ค่า F นะคะ หรือว่าทำ ANOVA แล้วก็ถดถอยเชิงพหุคูณค่ะ อันนี้มาจาก การที่เรา commit ไว้เนาะ commit ว่าอะไร commit ว่าจะทำอะไรที่เป็นส่งผล นะคะ ดังนั้นต้องมีถดถอยพหุคูณ เอ็ม อาร์ นะ โอเค ดังนั้นมาค่ะ มาดูแบบสอบถามนะคะ สิ่งที่อาจารย์ มาดูก็คือว่าเนี่ย นะแนวโน้มอาจารย์เนคิดว่าตัวแปรตามไม่ได้วัดเป็นสเกลแง่ นะคะ เราก็จะมาดูค่ะแบบสอบถามเป็นยังไงบ้าง นะคะ โอเคนะก่อนจะไปตรวจความตรงนะ จะได้ไม่อายเขา นะ อันนี้ก็จะมาดูบางทีแบบ เอ่อระดับความคิดเห็นคืออะไร เห็นอันนี้คือแบบเป็นประโยคถูกไหม มันน่าจะเห็นด้วยมากที่สุดไหม นะคะ เห็นด้วยมากที่สุด เห็นด้วยมาก เห็นด้วยปานกลางอะไรนี้ไหม นะคะ อยู่ๆมันขึ้นมาอย่างนี้อาจจะงงนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรมากที่สุด อย่างสินค้าเกษตรปลอดภัยมีความสดมากที่สุดเนี้ยงง นะคะมันควรเห็นด้วยมากที่สุดไหมนะคะ นะแล้วก็ด้านผลิตภัณฑ์นะคะ สดถือเป็นผลิตภัณฑ์ไหมแล้วก็มาดูรสชาติคุณค่าอาหาร สวยงามน่ารับประทานนะ หลากหลายเออมีเครื่องหมายรับรองเออ ไม่มีสารตกค้างอันนี้เออเขารู้ด้วยไหมเนี่ยเขารู้ได้ไงวะเนี่ยคนคนคนตอบเนี่ย นะแบรนด์น่าเชื่อถือแพคเกจจิ้งสวยงาม วันหมดอายุชัดเจน น่าจะไม่ไปหาวันนี้รู้ได้ด้วยหรอ คนตอบอะนะราคาคุ้มกับราคาเมื่อเทียบคุณภาพแสดงราคาชัดเจนราคาหลายระดับ นะ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมตอนทบทวนวรรณกรรมอ่ะเป็นสถานที่พอตรงนี้เป็นเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายเชียวนะคะ ต้องให้คล้องกับทบทวนวรรณกรรมนะคะปลอดภัยมีชื่อเสียงน่าเชื่อถือสะดวก นะทำเลที่ตั้งที่จอดรถการคุมอุณหภูมิช่วงเวลาเปิดปิดอ่ะส่งเสริมการตลาดก็รณรงค์ให้ใช้นะคะ ได้ส่วนลดได้คำแนะนำนะจากพนักงานขายอ่ะดูไป นะอันนี้ดูแล้วก็โอเคแล้ว สี่ พี มาถึงตรงนี้ค่ะนี่แหละค่ะที่บอกว่าสเกลมันหายนะ อันนี้ก็คอมเมนต์ไปใหญ่ๆเลยค่ะว่า ต้องทำเป็นสเกล นะคะ ไม่งั้น นะคะทำ multiple regression ไม่ได้ นะถ้ายังคิดไม่ออกอีกให้ดูตัวอย่างเพื่อนนะ ที่อาจารย์คอมเมนต์ไปแล้ว โอเคยังงงยังมาเป็นแบบนี้อีกนะก็ย้ำอยู่นะคะในครั้งที่หนึ่ง นะแล้วก็คนนี้ไม่มีบรรณานุกรม นะคะ อาจารย์นี้ก็จะคอมเมนต์ไปเพราะเพื่อนมีนะคะ สิ่งที่อาจารย์นี้บอกคือว่าเวลาทำ เอ่อเรื่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าทำอ้างอิงพยายามนะคะมีบรรณานุกรมไว้เลย นะคะจะได้ไม่ลืม โอเคไหมคะดังนั้นนี่ก็คือตัวอย่าง มาสรุปกันค่ะนะว่าสิ่งที่อาจารย์นี้ดูมีอะไรบ้าง นะคะโดยจากเพื่อนที่ที่มาเป็นตัวอย่างให้เรานะคะที่อาจารย์นี้อยากจะขอคือให้ตรวจสอบตัวเองก่อนจะส่งบทที่หนึ่งถึงสามนะคะแล้วก็แบบสอบถามนะคะต้องตรวจสอบตัวเองนิดนึงนะคะก่อนจะส่งให้บุคคลภายนอกนะคะเราก็จะได้แบบเออไม่เขินเขาเนาะเราเรามีความถูกต้องระดับหนึ่งนะคะดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ได้ดูนะคะเพื่อช่วยทำให้อาจารย์ได้ดูได้ไวขึ้นนะคะก็ ชื่อเรื่องกรอบแนวคิดวัตถุประสงค์มันต้องตรงนะคะที่ผ่านมาตรวจไปหลายคนค่อนข้างตรงนะคะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้พอรอบแรกเราก็ติวกันมาดีนะคะแต่อะไรก็ตามตรวจเช็คดูให้เรียบร้อยนะคะพอมาถึงบทที่หนึ่งนะคะก็มีเรื่องความเป็นมานะก็เขียนให้เป็นทรงกลวยนะคะแล้วจบ จริงๆให้กดไว้เลยค่ะเขียนสามย่อหน้าพอย่อหน้าสุดท้ายบอกว่าด้วยความด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นผู้วิจัยจึงศึกษาใส่หัวข้อนี้มา ถ้าเขียนแล้วยังไปไม่ถึงหัวข้อนี้แสดงว่ายังเขียนความเป็นมาไม่ถูกนะคะอย่างเคสเมื่อกี้อะค่ะยังไม่ค่อยเกริ่นถึงการตลาดของเกษตรปลอดภัยในพัทลุงเท่าไหร่ นะคะไปถึงก็เลยลงว่า ปัจจัยใดๆที่มีผลต่อ นะพฤติกรรมการซื้ออ่าไม่ต้องใดๆแล้วค่ะเพราะหัวข้อเรื่องบอกแล้วว่าจะเอาปัจจัยส่งเสริมการตลาดนะคะ นะดังนั้นเขียนความเป็นมาให้ถูกพอมาถึงบทที่สองนะทบทวนวรรณกรรมนะคะทบทวนวรรณกรรมสิ่งสำคัญนะคะเอาตามหัวข้อให้ครบตามชื่อเรื่องนะทบทวนตัวแปรต้นทบทวนแนวคิดตัวแปรตามทบทวนบริบทที่เราศึกษานะคะอย่างเช่นบริบทสินค้าเกษตรปลอดภัยในจังหวัดพัทลุงนะก็ระบุในบริบทสิ่งที่เราศึกษาไปเลย นะไม่ต้องมาเริ่มจากแบบโหนิยามสินค้าปลอดภัยก็มาอยู่ในนั้นแหละแต่ย่อๆพอ นะคะสินค้าเกษตรปลอดภัยคืออะไรนะคะแล้วในพัทลุงมีการเติบโตแค่ไหนยังไง นะคะแล้วก็หัวข้อที่สี่ก็คืองานวิจัยห้างานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะสิ่งที่สำคัญคืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องเอาแค่ห้าปีย้อนหลัง นะคะแล้วก็ไม่เอาตัวเลขกระจุกกระจิกกระจักสรุปมาให้เรียบร้อยเลย นะคะการอ้างอิงให้เขียนอ้างอิงแบบ เอ พี เอ นะคะอย่าพลาดเรื่องนี้ นะบางคนที่วงเล็บเว็บไซต์ที่มาเลยโอ้โหไม่ได้ค่ะนะคะต้องบอกเลยเว็บไซต์เนี่ยมาจากไหน Manager ออนไลน์ปีไหนอย่างเงี้ยค่ะ นะแล้วชื่อเว็บไซต์เข้าไปอยู่ตรงบรรณานุกรม นะคะไปดูวิธีเขียน เอ พี เอ ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามทำวิดีโอไว้ให้นะคะ แล้วก็บทที่สามวิธีการดำเนินการศึกษาหรือวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะก็เขียนมาเลยค่ะตั้งแต่ประชากรวิธีการเก็บนะคะ แบบสอบถามสถิติที่ใช้นะคะก็เขียนมา เอาให้ถูกตรงตามชื่อเรื่องนะคะแล้วการเก็บในแบบสอบถามเนี่ยนะคะ ควรจะแบบสอบถามก็ สามารถเก็บเพื่อไปวิเคราะห์ทางสถิติได้เอาให้คล้องกับชื่อเรื่องแล้วก็การเก็บนะคะพยายามใช้วิธีการสุ่ม มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะอาจารย์นี้ทวนให้แล้ววิธีการสุ่มนี้ก็มีสุ่มอย่างง่ายสุ่มอย่างเป็นระบบสุ่มหลายขั้นตอนสุ่มแบบเป็นกลุ่มนะคะเลือกมาสักวิธีสุ่มหนึ่ง นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอมาถึงตัวแบบสอบถามทบทวนให้ค่ะคือแบบสอบถามก็ให้คล้องกับทบทวนวรรณกรรม นะคะอย่างเช่นทบทวนวรรณกรรมพฤติกรรมการซื้อว่ายังไงก็มาอยู่ในแบบสอบถามแบบนั้น ปัจจัยส่วนผสมการตลาดทบทวนมามีอยู่ สี่ พี ก็อยู่ในแบบสอบถาม สี่ พี ชื่อก็เหมือนกัน นะคะใช้ชื่อให้ถูกต้องแล้วก็ตัวแบบสอบถามก็ต้องคล้องกับสถิติต้องทำให้สามารถทำสถิติได้ นะคะเช่น ทำ multiple regression ตัวแปรต้นตัวแปรตามต้องถูกเก็บแบบเป็นสเกล นะคะมันถึงจะทำได้ correlation เหมือนกันต้องพยายามเก็บให้เป็นสเกลหรือ ordinal ยังพอทำได้สำหรับ correlation นะคะและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็การอ่านรู้เรื่อง นะคะส่วนตรงไม่ตรงนี่เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญก็จะช่วยดูว่ามันตรงไม่ตรง อย่างเช่นเราจะเก็บ ความพึงพอใจนะก็ไปถามเขาเรื่องความชอบอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ตรงกับความพึงพอใจ นะคะดังนั้นเดี๋ยวจะไปดูว่ามันตรงหรือไม่ตรง นะโดยส่งไปทำ ไอ โอ ซี นะคะอีกทีหนึ่ง โอเคไหมคะดังนั้นก่อนมาหาอาจารย์นี้ตรวจพวกนี้ให้เรียบร้อย นะตัวสะกดด้วยเช่นกันนะ นะย้ำแล้วย้ำอีกนะตรวจด้วยตัวเองให้เรียบร้อยค่ะไม่ต้องให้อาจารย์มานั่งแก้นะค้นคว้าพิมพ์ว่าค้าคว้าอะไรอย่างเงี้ยนะหรือปัจจัยส่วนประสมการตลาดไปพิมพ์ส่วนผสมการตลาดเนี่ยค่ะเขียนให้มันถูกต้องเลยตรวจด้วยตัวเองเลยเว้นวรรคตัวสะกด นะคะหวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้นักศึกษาทุกคนตรวจสอบตัวเองให้เรียบร้อย นะทำทุกอย่างให้มันให้มันแบบ เป็นมืออาชีพอะ <laughs> แล้วเวลาส่งมาจะได้ตรวจได้เร็วแล้วก็ทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างจะได้ไปก้าวหน้าได้เร็วนะคะไม่ใช่มาแก้หน้าลืมหลังนะ มาแก้หลังลืมหน้าอะไรเงี้ยดังนั้นก็ตรวจสอบตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเลยมันเป็นงานที่เอ่องานเขียนเราต้องใช้ความละเอียดความใส่ใจ นะให้เวลากับมันนะทำให้เสร็จได้ตามเวลา IS หก เดือน Thesis หนึ่ง ปีเราทำให้ได้ตามนั้นอย่าผิดอย่าพลาด นะคะแล้วก็เช่นเดิมนะคะเมื่อไม่ให้พลาดการวิจัยด้วยและการตลาดด้วยก็กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่ได้พลาดที่เราจะได้ติดตามวิดีโอใหม่ๆถ้าเรามีนะคะซึ่งแนวโน้มเดี๋ยวจะทำวิดีโอกับเรื่องของการเขียนอ้างอิงและบรรณานุกรมแบบ เอ พี เอ ให้พวกเราค่ะสำหรับรูปแบบที่ใช้กันบ่อยๆนะคะมีประโยชน์แค่ไหนดียังไง นะกดไลค์วิดีโอชุดนี้แล้วกดคอมเมนต์มาค่ะมีวิดีโอชุดไหนอยากได้อีกนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะทั้งกับนักศึกษาปริญญาโทของมสธและนักศึกษาทั่วไปก็เอาไปใช้ได้ฟังหลายๆรอบนะฟังไว้เตือนใจตัวเองให้เสียงมันขึ้นหูเลยนะเราจะได้ไม่หลงไม่ผิดไม่พลาดนะคะหรืออาจารย์การตลาดอาจารย์ธุรกิจนะคะบริหารธุรกิจอะไรก็เอาไปใช้ได้ค่ะเพื่อทำให้นักศึกษาเรามีความรอบคอบก่อนที่จะส่งเรานะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะได้แบ่งเบาภาระงานอาจารย์อย่างที่บอกนักศึกษามีอาจารย์คนเดียวแต่อาจารย์มีนักศึกษายี่สิบคนค่ะตัวเลขน่าชื่นใจมากนะจะต้องผลักดันทุกคนจบไปพร้อมๆกันนะสู้ๆแล้วเจอกันค่ะ